สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อำเภอปทุมรัตต์ และที่เห็นผ้าสีนี้นะคะ แน่นอนว่าตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านสวนปอบ้านของแม่สมหวัง อยู่ที่กลุ่มทอผ้าไฉไลนั่นเองจ้า นี่นะคะแม่ไฉไลนะ แล้วก็บ้านสวนปอเนี่ยได้รับรางวัลอย่างหลากหลายเลยเพราะว่าเขาเป็นแบบว่าหมู่บ้านต้นแบบนะ รวมถึงผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ได้รับการพัฒนาและได้รางวัลมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ดูจากรางวัลเขา นี่นะคะนี่เป็นชุดน่ารักมาก ตัวนี้นะเป็นผลิตภัณฑ์จากบ้านสวนปอนะคะ ตัวนี้เป็นเดรสสีขาวดำน่ารักมาก อันนี้สามารถใส่ได้ทุกวัยเลยนะ อันนี้ ชอบน่ารักมาก ส่วนตัวนี้เราเคยใส่มาแล้ว ตัวนี้นะคะเป็นเดรส สี เทาชมพูนะ นี่น่ารักมาก ตัวนี้จะมี detail แบบนี้ด้วยนะ สวยมากจริงๆ ใส่แล้วชอบ นี่นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์จากบ้านสวนปอนะคะ ไม่ได้มีแค่ชุดสำเร็จรูปนะ จะมีทั้งผ้าที่เป็นเม็ดแบบนี้เลย ผ้าที่เป็นเม็ดๆที่เราจะสามารถนำไปตัดได้เองนะ ไปดีไซน์ได้เองว่าจะอยากได้แบบไหนนะ อันนี้นะคะเป็นชุด เป็นชุดผ้าฉายลายนะคะ จะเห็นได้จากตรงนี้จะเป็นผ้า9สีนะ9สีหรือ7นับก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 7 เป็นผ้า7สีไม่ใช่9สี ตัวนี้เป็นผ้ามงคล7สีนะคะ เป็นชุดที่ผ่านการประกวดอย่างดีไซเนอร์มาแล้วนะ เพราะว่าเราแอบเห็นไปแล้วนะคะ กับชุดนี้นะ สวยมากเลย มีหมวกแบบนี้มากเลย ถ้าใครนะคะอยากได้ชุดแบบนี้หรือว่าอยากได้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนของบ้านสวนปอเนี่ย เดี๋ยวเราจะทิ้ง คอนแทคไว้ให้นะ เดี๋ยวเบอร์จะขึ้นตรงนี้ สามารถติดต่อมาได้เลยจ้า ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแม่ๆนะคะ ของบ้านสวนปอนั่นเอง วันนี้แม่ๆมีอะไรให้หนูทานบ้างจ้า
วันนี้มี
ต้มไก่ใบสวรรค์ค่ะ
นี่ใบสวรรค์คือใบอะไรคะ
ใบ กัญชงอะค่ะ
ใบกัญชง ใบกัญชง <laughs> ใบกัญชงเป็นแบบนี้ อินเสิร์ตจ้ะ
ค่ะใบกัญชงแล้วก็ต้มไก่ใส่ฟัก
ต้มไก่ใส่ฟัก ย่างกบ
ปิ้ง
ยัง
ปิ้งกบ
กบปิ้งกบค่ะ
ปิ้งกบ <chuckles>
อันนี้เป็นกบจากหมู่บ้านเราเลยเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านเราเลี้ยง
อันนี้ผักดองของเราปลูกเองนะคะ
น้อง อันนี้เป็น
ต้นหอม
ต้นหอมใช่ไหมคะ
ต้นหอมค่ะ
ต้นหอมนี
ค่ะ
่
แล้วเราก็มาทำเป็นผักดองค่ะมาแปรรูป
ค่ะ อันนี้เป็นน้ำยา
น้ำยากะทิค่ะ
อ๋อ เป็นขนมจีนน้ำยากะทินะคะ ตัวนี้
น้ำยา
เป็นน้ำยาปลาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปลาที่เราเลี้ยงเอง
ใช่ค่ะ ปลาส่วนมากจะที่
ปลาเลี้ยงเองด้วย
ค่ะ
เราเลี้ยงเอง
เพราะว่าส่วนมากของเราจะ ทำเองปลูกเองกินเองไม่ต้องซื้อของเราค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ตอนนี้นะคะเราก็จะไปที่ดอนปู่ตานะ มีแก๊งด้วยจ้ะ เย้ถึงแล้วจ้ะถึงแล้ว นี่นะคะอยู่รอบๆศาลปู่ตานะคะ ก็มีบรรยากาศที่ร่มรื่นมากเพราะด้านหลังมีแหล่งน้ำนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีน้ำสองที่นะนี่เดี๋ยวเราไปสักการะศาลปู่ตากันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่กันจ้า แก๊งซาเล้งของเรา ตอนนี้เรากำลังจะไปแปลงผักนะคะ น่าจะเป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียงกันนะจ๊ะ ถึงแล้ว ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะเราก็อยู่กันที่ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะจ๊ะ ตรงนี้นะคะแม่ๆมีการปลูกผักสวนครัวแล้วก็ ตรงนี้นะคะก็เป็นทุ่งนานะคะ นี่ มีทุ่งนาทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็นี่ไงรอบทุ่งนาก็จะมีต้นตะไคร้ด้วยนะปลูกรอบๆทุ่งนานะก็คือใช้ประโยชน์ของพื้นที่ได้ เต็มที่เลย <laughs> นี่ตรงนี้นะคะ มีสะพานน่ารักน่ารักไปถ่ายรูปได้ด้วยนะ ยังเป็นทุ่งนาอยู่เลย นี่ส่วนตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนหอขึ้นไปชมวิว เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้เขาทำจากต้นไม้ใหญ่เลยนะ อ้าว เสียวเหมือนกันนะจ๊ะ สูงมากทุกคน นี่เห็นแม่ๆด้านล่างด้วย ถึงแล้ว พี่ดาวท่านเดินมาเลยจ้ะ แก๊งเรามาแล้วจ้า ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหมู่ 12 จ้า ยังอยู่ในบ้านสวนปออยู่นะ นี่ สวยมากเลย ดอกไม้สวยมากทุกคน ว้าว นี่นะคะในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงก็จะมีทั้งผักสวนครัวดอกไม้รวมไปถึง ไม้ผลก็มีเหมือนกันนะ มีต้นอินทผลัมด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ ด้านข้างก็จะเป็น ไม้ต่างๆ จนเรียกไม่ถูกเลยเยอะมากๆเลยนะคะ มีปลูกดอกทานตะวันด้วยนะ สวยมากๆเลย ถ้าเผื่อใครจะมาก็ได้ทั้ง ได้ทานผักอร่อยๆ แล้วก็ได้มาเซลฟี่กับดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ อันนี้ ฟักยักษ์จ้ะใหญ่มากทุกคน มีอีกมองจากมุมนี้ไปนะคะ ก็เป็นศาลากลางน้ำที่สามารถใช้เป็นที่พบปะได้นะ น่ารักมากๆ น่าจะเย็นมากด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่กลางน้ำเลย ส่วนตัวนี้น่ารักมาก แม้ปวดท้องหน้านิ่วคิ้วขมวด ถ้าคุณปวดดักเมาเฝ้าโหยหา เชิญทางนี้จะได้ สุขอุราเชิญแวะมาหาหนูหน่อยผู้รอคอย คือห้องน้ำเองค่ะ น่ารักเนาะ